มือปราบขุนดง ภาคที่หนึ่ง เงาลับในผืนป่า อี พี ที่สิบ ดวงตาแห่งขุนดง
ไอ้หมวกเนี่ยผมขายหมวกเนี่ยไม่ได้ปักตะกร้าขาย <laughs> และและไม่ได้ตังค์นะของหลาน ขายหมวกมั่งนะครับช่วยจำหน่ายพระมั่งอะไรมั่งเนี่ยนะฮะ <laughs> มา <laughs>
ถ้าไม่ใช่หลานไม่ส่งนะคะ
ครับหลานเนี่ยหมวกนี่สี่ใบแดงนะครับสี่ใบแดง พระก็สี่ใบแดงนะครับพระก็สี่ใบแดงนี่นะครับพระก็เพจเพจไร่องุ่นเพจไร่ไม่ใช่ผมไปผลิตและขายนะนี่เป็นของวัดนะครับที่พุทธาภิเษกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยในหลวงองค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นประธานฝ่ายฆราวาสสังฆราชวัดบวรวัดใต้เราเนี่ยตอนท่านเป็นสังฆราชเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ร้อยแปดเกจิอาจารย์ที่ดังที่สุดทั่วประเทศมาร่วมพิธีพุทธาภิเษกพิธีใหญ่ที่สุดในประเทศเวลานั้นเลยไม่รู้เหลือเขาว่าเหลือไม่เท่าไหร่แล้วนะครับแต่ว่าผมจำหน่ายให้ไปเนี่ยเงินเข้าไปเนี่ยสี่สิบกว่าล้านสี่สิบสองล้านแหละผมถือว่าผมเป็นสะพานบุญนะครับเกิดชาติหน้าฉันใดก็อย่าพิกลพิการอาการครบสามสิบสองพอมีกินมีใช้เท่านั้นนะพอนะครับมา
ไม่ใช่ทุกคนจะมองเห็น แต่ทุกชีวิตที่เคยเดินเข้าป่าขุนดง ล้วนถูกมองเห็น ดวงตานั้นไม่ได้มีไว้เพื่อมอง แต่มีไว้เพื่อบันทึกทุกการเบี่ยงเบนของเส้นเวลา และตอนนี้ผู้เฝ้ามันกำลังตื่น เรวัตเดินเข้าไปในใจกลางป่าขุนดง ถือกล่องรหัสที่เหลือเพียงชิ้นเดียว ซึ่งยังไม่เคยเปิดใช้ ในนั้นมีเศษผลึกจากเด็กทั้งห้าคน และรหัสลุกซ์เวราเวอร์ชันดั้งเดิม ที่เขาเคยเป็นเจ้าของตั้งแต่ก่อนจะมาเกิด ศูนย์กลางคลื่นอยู่ที่ใจกลางป่า ที่เรียกว่า ตาน้ำของจักรวาล คือจุดที่มิติซ้อนกันอยู่สามชั้นถ้ารหัสสุดท้ายถูกใส่ที่นั่น ระบบทั้งหมดจะรีเซ็ตหรือ reboot ขึ้นอยู่กับผู้วางจิต คำเตือนจากหมอพิรดาก่อนออกเดินทาง ในคืนที่พระจันทร์กลายเป็นเสี้ยวกลับหัว เรวัตเดินถึงลานหินทรงกลมกลางป่า ที่ถูกต้นไม้หันยอดเข้าหาใจกลาง เหมือนลมหายใจของโลกหมุนวนอยู่ตรงนี้ เขาหยุด หลับตา ปล่อยคลื่นจากจิตให้ซ้อนกับกล่องรหัส แสงสีเงิน น้ำเงิน ทองคำ เริ่มหมุนวนรอบตัว ทันใดนั้น ดวงตายักษ์หนึ่งปรากฏบนฟ้า มีม่านตาสะท้อนภาพทุกเหตุการณ์ในชีวิตเขา ทั้งตอนเป็นเด็ก ตำรวจ นักรบ และตัวเขาจากมิติเดิมที่กำลังยืนมองกลับมา เจ้าคือผู้เฝ้าระบบ แต่เจ้าก็เป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้เจ้าต้องเลือกว่า โลกจะถูกรีเซ็ตหรือจะถูก awaken ภาพในจิตแสดงเด็กทั้งห้าคนลอยอยู่กลางมิติ ร่างของแต่ละคนซ้อนอยู่กับเงา บางเงาคือพลังงานบริสุทธิ์ บางเงาคือคลื่นปัญญาที่ไม่เคยเป็นมนุษย์ หากเรวัตกดเปิดรหัส ระบบจะล้างเงาออกจากร่างเด็ก แต่หากเขาหลอมรวมคลื่นนั้นเข้ากับเด็ก พวกเขาจะกลายเป็นผู้เชื่อมโลกกับมิติที่ห้า โลกจะเข้าสู่ยุคใหม่ทันที เขาหันไปเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางหมอก คือตัวเขาจากชาติเดิม นักรบที่เคยปิดประตูจักรวาลมาก่อน ครั้งก่อนข้าเลือกปิด แต่โลกก็วนมาที่เดิม เจ้าจะเลือกปิดมันอีกไหม หรือจะให้มันตื่นขึ้นพร้อมกับความเสี่ยงทุกอย่าง เรวัตหลับตา หายใจลึก เสียงของเด็กดนดังขึ้นในหัวเบาๆ ลุง ผมไม่ได้กลัวเงานั้น ผมกลัวว่าโลกจะไม่ยอมรับเราอีก ถ้าเราต่างจากเดิม แต่ผมพร้อมนะ ถ้ามันคือทางรอดของคนอื่น ดวงตาบนฟ้าเริ่มสั่น ทุกสิ่งในมิติเริ่มบิดตัว เรวัตวางกล่องรหัสลงที่ใจกลางลานหิน จากนั้นเขาเอามือแตะตรงกลาง แล้วพูดด้วยจิตแท้ ข้าจะไม่เลือกแค่ระหว่างรีเซ็ตหรือ Awaken ข้าจะเลือกให้โลกเรียนรู้ความจริง และยืนอยู่ร่วมกับทุกคลื่นโดยไม่หลบตาอีกต่อไป แสงระเบิดออกจากลานหิน ทุกต้นไม้สั่น ทุกความทรงจำของเขา ถูกปล่อยกลับสู่จักรวาล กล่องรหัสสลายไป กลายเป็นแสงห้าสายพุ่งสู่ร่างของเด็กแต่ละคน และในวินาทีนั้นเอง ดวงตาแห่งขุนดง หายไป รุ่งเช้า เด็กทั้งห้าคนตื่นขึ้นในโรงพยาบาลของหมอพีรดา ปลอดภัยและไม่เหลือร่องรอยของคลื่น แต่ทุกคนจำภาพในฝันได้เหมือนกัน พวกเขาเห็นชายคนหนึ่งยืนกลางป่า มีแสงหมุนรอบตัว และพูดว่า จงกล้าที่จะเป็นมนุษย์ที่มองเห็นโลกทั้งหมด ไม่ใช่แค่ครึ่งเดียว เรวัตไม่ได้กลับมาที่สถานี เขาเดินลับหายไปในแนวป่า เหลือไว้เพียงสมุดบันทึกเล่มหนึ่งบนโต๊ะในห้องพัก หน้าแรกเขียนว่า ถ้าคุณได้อ่านสมุดบันทึกนี้ แปลว่า เงาในตัวคุณกำลังตื่น จบ อี พี ที่สิบ ดวงตา แห่งขุนดง N ภาคที่หนึ่ง
โผล่มาตาแต่มาบนฟ้าสีคลาดดาทูเอ็นคาลูปชามบ้านคนอยู่ปะไทยมันแน่เดิมวอดบัน ปลุกตายโยนใหญ่วันนั้นนั้นยังฟังไทยไม่ทางเสนจาใจเต็มวันดังกาจงลุกขึ้นตอนมังฝนเอเทิมเธอใส่ดีลนเดือตามเธอบัวใจ ไม่ค่อยไทยมีเธอมือมันไม่ไกลเขตใจยังไม่เคยไปพี่อยากไปต่างฝันทำไมเคยยอมแอบช่วยหลังเช็ดเปลือเต็มมีความมาเมาเมื่อกาใช่เคิมคันบิง
เกลือไปคู่กำชีบทที่ใครก็จำเธอไม่คือกันรักคือเธอหลังคือกันเรื่องว่ารักคือปีใหญ่จะมาทำดาวข้างในมีอันที่ยังทนได้เพราะรู้ใจมันรักความดี
ผมไม่กลัวตายหรอกครับ แต่กลัวคนดีเธอไม่กล้าทำดีตอนห่างมัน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 ได้ลานยอคือดีใหญ่ธรรมทานใดก็ไม่มีวัน ทะยานถอยใต้ผู้รู้ใจมันรักความดีผมไม่กลัวตายหรอกครับ แต่กลัวคนดี ที่ไม่เคยว่าทำดีตามหา